หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม พับ จี Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย เอาจะอ่านการ์ตูนแต่ไม่อ่านเว็บเถื่อน
ตรงนี้แอป iManga มีมีการ์ตูนหลายแนวให้เราอ่านตัวอย่างเช่นแนวแฟนตาซี เทพเจ้าแห่งสวรรค์ได้หลุดเข้ามาในโลกมนุษย์เพื่อที่ต้องการหาร่างแยกแห่งมรดก เพื่อล้างแค้นออกเมื่อออกเข้ามาถึงโลกมนุษย์เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามในแอป iManga ต่อไป หรือถ้าใครชอบแนวแอคชั่นก็มีเรื่องที่มีปีศาจบุกโลกเพื่ออาละวาดมีทั้งอันตรายความหวาดเสียวแล้วก็ดึงดูดผจญภัยจำนวนมากเข้ามาอ่านได้เลย หรือว่าใครที่ชอบเกมพวก Free Fire พับ จี หรืออะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องนี้เลยผมแนะนำเลย เพราะว่าผมอ่านเรื่องย่อแล้วแบบรู้สึกดีมากๆเรื่องย่อเรื่องนี้ก็คือมีรหัส คิว อาร์ Code เว้ยซึ่งเราสามารถสแกนได้แล้วเราก็จะเข้าไปในเกม Battle Royale ซึ่งมันออกแนวแฟนตาซีนี้ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมหรือถ้าเป็นคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็มีหลายๆแนวให้เราอ่านเช่นแนวความรักนะครับก็เป็นแนวแบบที่ทุกคนล้วนมีข้อเสียของตัวเองใช่ไหมไม่คิดว่าจะมีใครรักแต่จริงๆมันก็มีคนรักอยู่เว้ยหรือว่าถ้าเป็นสาวๆแบบกลุ่มวายนะแบบชายชนชายนะก็มีเรื่องนี้เป็นหนุ่มชื่อเว่ยชิวอยู่เป็นหนุ่มที่มีการงานดีมากเขาอายุสามสิบแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่มีแฟนวันหนึ่งเขาได้มีการไปนัดสาวมานั่งแต่คนที่มานั่งกับเขาไม่ใช่สาวดันเป็นผู้ชายซะงั้นถ้าใครชอบแนวความรักโรงเรียนก็มีเรื่องเลยเป็นหนุ่มแวมไพร์ที่มาอยู่ในโรงเรียนมนุษย์ซึ่งทำให้เกิดการแข่งขันชิงแย่งระหว่างแวมไพร์และมนุษย์ทำให้เกิดความรักอันหวานเกิดขึ้นเรื่องราวทั้งหมดนี้สามารถเข้ามาอ่านกันได้ที่แอป iManga เลยวิธีโหลดก็ง่ายมากๆให้เราเข้าไปที่แอป Play Store แล้วเราก็ search เลย iManga นะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยจากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดมาได้เลยนะผมแล้วก็ตอนนี้นะครับแอปมีกิจกรรมด้วยผมวิธีเล่นกิจกรรมก็ง่ายมากก็แค่โหลดแอปนะผมให้ห้าดาวแล้วก็แคปรูปไปลงที่คอมเมนต์ที่ในเพจนะผมแล้วก็ทัก inbox ไปได้เลยนะผมเพื่อรับเพชรนะโยโฮโฮอามค่ำคืนแบบนี้เนี่ยได้เวลาที่ซันตาคลอสจะมาแจกของขวัญให้เด็กๆกันแล้วอืมมีกล่องของขวัญงั้นเอาผลปีศาจมาวางไว้แล้วกันเผื่อเด็กๆคนไหนอยากได้ของขวัญอ่ะโอ้โหวางมันก็ไม่ตรงโอ้โหกูจะวางได้ไหมเนี่ย วางไว้ตรงนี้แล้วกันอือหือวางไม่ตรงอีกใครชวนเข้าปาร์ตี้รับไปก่อนรับไปก่อนนี่ผมพยายามจะให้ของขวัญแล้วแต่โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราซ่อนไว้ตรงนี้แล้วกันทึบ โอเคเราจะวางซ่อนไว้ตรงนี้แล้วกัน เผื่อใครไม่มีผลปีศาจก็เดินมาเก็บเอานะเอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันในแบบ King Piece นะครับผมส่วนในวันนี้เนี่ยเราจะเอาผลปีศาจมาสุ่มแจกกันนะครับผมผมจะวางไว้อย่างเงี้ยในเซิร์ฟเวอร์แหละ แล้วก็ใครเข้ามาในเซิร์ฟก็มาเก็บได้เลยแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะหายไปตอนไหนแต่ว่าถ้าใครเข้ามาทันก็เก็บไปเลยนะครับเมื่อกี้มันมีผู้เล่นตรงนู้นนะครับฟาร์มอยู่นะครับเมื่อกี้เขาเชิญผมเข้าตีเลยเว้ย เดี๋ยวผมจะเอาผลปีศาจไปให้เขาละกันนะครับเอาไปผลนี้ละกัน นี่เลย เหมือนเขาจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมจะเอาผลปีศาจไปให้เขา เขาเป็นคนใจดีไงเชิญผมเข้าปาร์ตี้เว้ย ว่าเป็นหัวเบคอนอยู่เลย ไฮ เฮ้ย เราจะเอาผลปีศาจมาให้ เอา ว้าวดูด นี่นายไม่สนใจผลปีศาจเราเลยเหรอเออเราสาเอามาให้นะ ผลปีศาจเอาไหม for you เอาพิมพ์ก็ผิด Merry Christmas yeah โอ้เหมือนเขาจะกินไปแล้วหรือเปล่า หรือยังไม่กินผมก็ไม่แน่ใจ แต่เหมือนจะกินไปแล้วนะครับโอเค เซิร์ฟแรกผ่านไปเดี๋ยวเราย้ายไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่าเพื่อให้ง่ายต่อการแจกนะครับผมจะไปเรือ Coffin Boat ไป จัดไป เพื่อที่เราจะได้ขับเรือไปแจกได้ง่ายๆนะครับผม เราไปสุ่มผลที่เกาะแรกก่อนเลย นี่เลยเรือที่ผมลงทุนซื้อมาใหม่ ไม่รู้จะแรงขนาดไหนซึ่งผมก็ยังไม่เคยขับนะผม โอ้โห ความเร็วใช้ได้เลยนะครับซันตาคลอสมาแล้ว มีใครอยู่เกาะนี้ไหมเอ่ย เอ้ยเหมือนจะมีคนฟาร์มอยู่ เดี๋ยวเราสุ่มผลปีศาจไปให้เขากัน ยังไงขอสุ่มผลดีๆเขาหน่อยแล้วกันนะครับผมผลกากๆไม่เอาให้แล้วกัน อย่างน้อยก็ต้องไป uncommon วะเราจะเอาผล common ปกติให้เขาไม่ได้โอ้โหนี่ไงเอาให้ไม่ได้นี่มันได้เฉยเลยเว้ย สุดยอดเลย โอเคครับเอาผล uncommon ให้เขาละกันนะผม ส่วนผลนี้ก็ทิ้งไว้นี่ละกันครับเผื่อใครเดินมาเก็บก็เก็บเก็บไปเลย นี่ครับมีคนฟาร์มอยู่จริงด้วยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ Hi ฆ่าบอทก่อนเพื่อนฆ่าบอทก่อนโอเค Merry Christmas กินเลย Yeah นั่นแหละใช่เลยเพื่อน นายกินเข้าไปเลยใช่ไหม โชว์ skill หน่อยเราอยากรู้ว่านายกินไปแล้วหรือเปล่า โอเค ถือว่าเขากินไปแล้วแล้วผม งั้นเดี๋ยวผมจะย้ายไปเซิร์ฟต่อไปนะครับ เกาะนี้มีผู้เล่นใหม่อยู่ไหมเอ่ย มีไหมเนี่ย เอ้ย เหมือนจะมีอยู่ครับผม โอเค โอเค สุ่มให้เขากันเลย แอะผล common เราไม่ให้ เราจะให้อย่างต่ำๆก็คือผล uncommon นะผม ว้าว ผล common รัวๆเลยครับทุกคน เราไม่ให้เว้ยผล common เราให้ uncommon ไว้ต่ำๆ โอ้โห นี่ไง สุดยอดเลย สุดยอดเลย ยังเกลือ <laughs> เราจะได้ให้คนนี้ไหมเนี่ย เผลอๆเงินเราหมดก่อนนะเดี๋ยวทุกคน จะให้คนที่เกาะนี้ไหมเนี่ย เผลอๆเงินกูนี่หมดก่อนแล้วนะ อืม สุดยอดเลย ว่าเงินกูต้องหมดก่อนแน่ๆ เฮ้ย นายอยากได้ผลปีศาจใช่หรือเปล่า ผลอะไรเขาดี เอาว่าเดี๋ยวผมจะวางให้เขาเลือกเลยนะครับผม เอาผลอะไรก็ได้ไปเลย เรามีผล uncommon เยอะมาก เฮ้ย ไม่ใช่ uncommon ผล common Merry Christmas เอ้ย มีคนมาอีก เดี๋ยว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 สุ่มให้ เดี๋ยวสุ่มให้ เดี๋ยวสุ่มให้ จริงๆมาเลยวันคริสต์มาสมาเลยนะครับทุกคน เลยมาตั้งวันสองวันละ อันนี้นี่นี่นี่ของของเองของเอง Merry Christmas มีมีอีกไหมเนี่ย มีคนอยู่ประกอบอีกไหมเดี๋ยวสุ่มให้ เฮ้ยมีอยู่หนึ่งคนแล้วผมเขาร่างฟาร์มอยู่ ผมสุ่มให้เขาก่อน เอา common เถอะ อยากให้ของดีๆ โอ้ ทำไมไม่ออก uncommon ผมจะให้ของดีๆกับเขาบ้างไม่ใช่ให้แต่ของเกลือ โอ้พระเจ้า นี่จะไม่คิดจะออกเลยเหรอวะนิซึโกะจัง โอ้พระเจ้า ไม่อยากเชื่อเลยจริงๆว่าจะมันจะไม่ออกเลยอ่ะ ฉันไม่อยากเชื่อเลย โอเค ผลอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะผม แต่ผู้เล่นคนนี้นี่เป็นหัวเบคอนอีกแล้ว ผมต้องทักทายเขาก่อน Hi Merry Christmas เก็บสิเพื่อน นี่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  กินเลย อ่ะ อันนี้ถือว่าเราแถมให้ โอเค เอาไปเลย มีอีกไหมคนที่ยังไม่ได้ในก่อนนี้ โอ้โห นี่ <laughs> ยีราฟยังเข้ามา อันนี้ใช่คนที่ผมให้ไปหรือเปล่าทุกคน ใช่ไหมวะเนี่ย ผมไม่ได้ให้คนนี้ไปไหมวะ กลายเป็นยีราฟเลยวะ โอเค โอ้ นั่นไง คนนั้นที่ผมให้ไปนี่เขากินผลพระพุทธองค์ไปนี่หว่าทุกคน สุดยอดไปเลยครับผม เฮ้ย อย่าบอกนะว่านายจะกินผล เอ่อ นี่นายกินผลของมันเข้าไปเหรอ เราอุตส่าห์ให้ผลพระพุทธรูปไปนี่นายกินผลยางเข้าไปเหรอ โอเค ถ้านายชอบผลยางเราก็จะให้นายกินผลยาง เราจะไม่ขัดนาย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้นายมีความสุขเราก็ดีใจแล้ว มาแล้วซิว่ามีผู้เล่นใหม่หรือเปล่า เซิร์ฟนี้มีคนกำลังฟาร์มอยู่หรือเปล่าครับทุกคน มีไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีแล้วผม เอ้ยมีมีมีอยู่ครับ เป็นผู้เล่นหัวเบคอนอีกแล้ว มันเขาจะใช้ผลอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับผม ซึ่งน่าจะเป็นผลอุ้มมือหมีนะครับ เฮ้ย อย่างนั้นเราต้องหาผลแร่เขาแล้วหรือเปล่า เฮ้ย ออกจริงด้วย อันนี้จะผลแมกมาแล้วผม เขาใช้ผลอุ้มมือหมีใช่ไหม เราต้องหาผลแร่ๆเขานะครับ ไฮ Merry Christmas เฮ้ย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  ชิดเพื่อน นี่ มึงใจร้ายยังวะฮะ มึงใจร้ายจังวะ กูสาให้ผลแลโอโนโอ โอมาทำให้ความหวังของผมร่มสลาย ผม ผมรับไม่ได้ทุกคน ผมจะกระโดดน้ำตาย ผมอุตส่าห์หวังดีกับเขา แต่ความหวังผมอุตส่าห์ผมจะกระโดดน้ำตายไปซะ โอ้ทุกคน หลังจากที่ผมโดนปฏิเสธความหวังดีของผมไป ผมก็ โอ้ หมดความหวังดีอีกต่อไปแล้ว โอ้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมแบบหมดแล้ว ไว้ว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ความหวังดีผมโดนปฏิเสธ ผมอุตส่าห์สุ่มได้ผลแล แล้วก็เอามาให้เขา อย่างน้อยเขาก็ควรจะเก็บไว้ก็ยังดี ไม่ใช่เขาทิ้งลงน้ำ โอ้ มันความหวังของผม ความหวังดีผม มันไม่มีค่าเลยสินะ เพราะฉะนั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าความหวังดีผมเนี่ยมันไม่มีค่าแล้วสินะ ผมรับไม่ได้ ผมอยากตายอีกสักรอบหนึ่งก็ยังดี